เกิดการสั่นพ้องของช่วงเวลาตัวตนที่รับรู้เรื่องราวในอนาคตจะหายไปสิ่งเดียวที่เกี่ยวข้องจะหายไป เกิดการสั่นพ้องของช่วงเวลาตัวตนที่รับรู้เรื่องราวในอนาคตจะหายไปตัวคนที่รับรู้เรื่องราว
ข้ารู้สึกปวดหัวเป็นบ้าเลย รู้สึกเหมือนจะเหมือนเมื่อวานเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะท่านพี่
คือที่อะไรวะ
ข้าก็ไม่รู้
เหมือนจะมีเรื่องสนุกๆเกิดขึ้นมานะ
ท่านหญิงจะหายไปก็คือคุณเพโรเดลเฟเบลจะหายไปอย่างเงี้ยเหรอ ดุกละงานเนี้ย <laughs> กูยังไม่ได้ฆ่ามันเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัสกูทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะ ชิบหายแล้ว <laughs> เรื่องที่ hardcore ฝากสานต่อเลยนะเว้ยทุกคน <laughs> ตัวตนที่รับรู้ในอดีตในอนาคตเขาก็จะค่อยๆหายไปใช่ไหม <laughs> เอาแล้ว
นั่นใคร เข้ามาทำอะไรในนี้
แค่ดูที่แกนกลางเฉยๆนายเป็นอะไรล้อล่นอะไร ฮะ
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าอะไรคืออะไร
เข้ามาได้ยังไง
ทำไมถึงจะเข้ามาไม่ได้ล่ะ
เป็นเด็กแลกเปลี่ยนไม่ใช่หรือยังไง แล้วรู้ทางเข้าได้ยังไง
ใครบอกเป็นเด็กแลกเปลี่ยนฉันเคยเจอนายเหรอ
ก่อนหน้านี้นายพูดที่ชั้นสอง
พูดตอนไหน
ศาสตราจารย์พูด
ฮะ ไม่พูดบ้าเลย ฉันไม่ใช่เด็กแลกเปลี่ยน
แล้วเป็นใคร
ฉันแค่คนที่ผ่านทางมาเฉย
ฉันไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเรื่องอะไรล่ะ อายุเราค่อนข้างที่จะไล่เลี่ยกันนะ
นายอยู่ปีอะไร
ปีที่7ไง
บ้านอะไร
อุมบูรุน
ฉันก็อยู่อุบลูนชั้นปี7อยู่สาขาอะไร
นายนี่มันหลอกง่ายชะมัด ฉันได้เปลี่ยนมาจากอีโวมันนี่ ฉันรับรู้เกี่ยวกับเรื่องว่ามีแกนกลาง มีคนเสียชีวิตชั้นใต้ดิน ฉันก็เลยถูกโยกย้ายมาที่นี่ มันก็เป็นเรื่องจริงสินะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายคนที่เสียชีวิต เป็นญาติเขาหรือยังไง
ไม่ได้เกี่ยว แค่รู้สึกว่ามันมีเรื่องอันตรายฉันควรที่จะรู้ ถูกไหม
อือฮึ จะทำอะไรก็เชิญ อย่าไปยุ่งกับแกนกลาง
ทางลงชั้น3คืออะไร ที่นี่มีกี่ชั้น
ทำไมฉันต้องบอก ในเมื่อรู้เยอะนัก ก็หาคำตอบเอาเอง
อย่าทำเป็นน้อยใจไปเลยฉันแค่รู้ได้แค่นี้เฉย
ซาเวียศาสตราจารย์หายไป
นายอยู่ไหนแจสเปอร์
ฉันอยู่ทางนี้ ศาสตราจารย์หายไป
หมายความว่ายังไง
ไม่รู้
เอาเหี้ย
ฉันให้อองรีกับ
เอาแล้วไง
ลูเซียนไปดูแล้ว
หมายความว่าไงที่ศาสตราจารย์หายไป
ฉันไม่รู้เพราะว่าล่าสุดฉันเห็นเขาอยู่ที่ชั้นสอง แต่ฉันไปแล้วฉันไม่เจอเขาเลย
นายคุยกับเธอคนล่าสุด เขาบอกไหมว่าเขาจะไปไหน
เขาก็ไม่ได้บอกฉันคุยกับท่านหญิงเสร็จฉันก็รีบลงมาแต่มีองเดรอยู่บริเวณนั้น เกิดอะไรขึ้นกับท่านหญิง แกทำบ้าอะไรเนี่ย
แจสเปอร์กลับไปที่ห้องแปรธาตุ Apparition
Apparition
เย่ ไอ้เหี้ย ปั้นพ่อมึงเธอกูทำเมียของนิโคลัสเฟมเมลหายไปแล้วในอนาคตแล้วนิโคลัสเฟมเมลเขาจะยังไงอะอ๋อมันรู้อยู่หรอกแต่เพียงแค่ว่าชั้นนี้ลงไปชั้นหนึ่งมันเป็นยังไง และแกนกลางที่นี่มันคือแกนกลางอะไร แกนกลางศิรา ผมอยากรู้ว่าตระกูลของพี่เกี่ยวข้องกับโลกเวทมนต์มาตั้งแต่ต้นตระกูลเลยใช่ไหมที่เขียนมาตามรวมมันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับการที่เราจะ เป็นพ่อมดได้ก็คือต้องเป็นตั้งแต่ ตระกูลน่ะเป็นตั้งแต่แบบ เกิดมาคือเป็นพ่อมดตั้งแต่ตอนแรกเลย จำได้มีกระจกใช่ผมเองก็จำได้ว่ามีกระจก ทำลายไหมล่ะ ก็อยากลองทำลายอยู่นะ กูสร้างเรื่องขึ้นมาก็ได้ กูมันตี แล้วก็บอกว่า มีใครบางคนชุดดำหายเข้าไปในกระจก ว่าดีอันนี้น่าโดน เราเล่นกับเส้นเวลามากเกินไปวะ แต่กูเองก็อยากรู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแกนกลางมันซ่อมแซมตัวเองก็คือให้มันมีร่องรอยเวทมนต์ครับเพื่อที่ต้องการที่ดึงดูดมา คือตอนนี้เรารู้ว่าการที่เราจะไปชั้น3ได้คือจะเป็นกระจกใช่ไหม คราวนี้เราต้องล่อให้พวกมันมาครับถ้าในเมื่อมันซ่อมแซมตัวเองได้เราต้องการสั่นสะเทือนให้มันมากที่สุด กูมันตี ถ้าในเมื่อซ่อมแซมตัวเองได้ต้องล่อให้พวกมันมาครับแล้วก็สร้างเรื่อง ขึ้นมา ไม่มีสัตว์เลยไม่ต้องกลกูอีกไม่มีเกิดความกระทบกระเทือนที่อะไรเกิดขึ้นเลยหรอ วะ กูมันตี ถ้าทั้งสี่ใช้ไม่ได้ผลกับแกนกลางบางทีโอ้โหเหี้ย เราจะเอาไงกับแม่งดีวะ
หมายความว่าไงจัสเปอร์มานี่สิ
เฮ้ยนี่พวกแกน่ะได้ยินฉันไหม
อะไร
มีคนไล่เวทใส่แกนกลางจากใครก็ไม่รู้
จัสเปอร์ลงไปสิ
มาดูเร็ว มาถึงเหี้ยอะไรวะแจสเปอร์ลงไปดูดิมันอยู่ชั้นบนเหรอ
อะไร
นี่มันแกมาจากชั้นไหนเนี่ย
ชั้นหนึ่ง
มีคนไล่เวทใส่แกนกลางตุ้มตามตุ้มตามฉันโดน ไม่รู้มันคือคาถาอะไรอ่ะ
คาถาอะไร
ไม่รู้
มีรอยร้าว
มันจะมีรอยร้าวเหรอ ปกติแกนกลางมันซ่อมแซมตัวเองได้นะแจสเปอร์ถ้าเกิดว่าไม่ได้โดน คาถานอกเหนือจากธาตุทั้งสี่หรือคาถาที่ มีผลเฉพาะทาง
นอกจากพวกแกมีใครอีกหรือเปล่า
ดูนั่นสิ มันกำลังซ่อมตัวเองก็จริง
อะไร
แต่มีร่องรอย เหมือนเพิ่งร่าย
จู่ๆมันก็วิ่งหายไปทางกำแพงฝั่งไหนฝั่งหนึ่งอ่ะฉันตามไปไม่ทัน โทษทีนะ <laughs>
นายคงจะเห็นภาพหลอนแล้วเพราะอยู่ดีๆมันคงจะไม่หายไปไหนหรอก ห้องนี้มันสามารถออกได้แค่ทางเดียว
จะเป็นไปได้ยังไง ก็ฉันเห็นมีคนวิ่งผ่านกระจกเข้าไปอ่ะ
หมายความว่าไงที่วิ่งผ่านกระจก
ก็ฉันเห็นไอ้คนนั้นอ่ะมันวิ่งผ่านทะลุกำแพงฝั่งไหนสักทางนี่แหละแล้วจุ่มก็มีกระจกขึ้นมา มันคืออะไรอ่ะ นายกำลังโกหกฉันเหรอ ข้อมูลกูมีพร้อมไอ้สัตว์กูรู้นะว่าทางลงไปมันเป็นกระจกอะ
ใช่ ไม่มีกระจก
อะไรนะ ไหนว่าไงนะ
ห้องนี้ไม่มีกระจก
นายกำลังปกปิดอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ปกปิดอะไร
ก็ฉันเห็นเหมือนกับตา คือนายคิดว่าฉันโกหกเหรอ
ก็นิดหน่อย เพราะก่อนหน้านี้นายก็หลอกฉันไม่ใช่ได้ยังไง
หลอกอะไร แต่เรื่องนี้จริงจังนะ ฉันเห็นคนที่พยายามที่จะทำร้ายแกนกลาง
แล้วทำไมเขาถึงไม่ทำร้ายนายทำไมเขาถึงทำร้ายแกนกลาง
มันหาฉันไม่เจอฉันหลบอยู่หลังเสาฉันหาทางออกไม่เจอ
ถ้าเกิดว่ามีความสามารถขนาดทำร้ายแกนกลางได้ขนาดนี้ฉันว่าการตรวจจับก็น่าจะมากพอที่จะเจอตัวนาย
ไม่รู้ก็การที่ฉันรอดจนถึงทุกวันตอนนี้ก็คือ
เพราะนายก็ดูไม่เก่งขนาดนั้นด้วย
นั่นก็ชัดเจนแล้วหรือเปล่าว่าเจ้านั้นไม่ได้เลงฉันนี่หาฉันไม่เจอด้วยซ้ำ จะดูสิ่งที่ฉันไปหลบไหมล่ะว่าฉันหลบอยู่ตรงไหน
ตรงไหน
ไม่ได้ หลังจากที่ฉันได้ยินเสียงระเบิดน้ำ ฉันก็ตกใจแล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองมีคนไล่เวท
ระเบิดน้ำ
ใช่
ได้ยินหรือเปล่าจัสเปอร์เขาบอกว่าระเบิดน้ำ
ได้ยินแค่ว่าเวียดนาม แต่ที่ฉันสัมผัสได้เพราะว่า ได้ยินแรงสั่นสะเทือน
สั่นสะเทือนจากอะไรฉันไม่เห็นจะมีแรงสั่นสะเทือนอะไรเลย
สัมผัสฉันดีกว่านายในเดิมแล้วเหรอ
ฉันถึงบอกไงว่าฉันไม่ได้โกหกแล้วก็เห็นมันวิ่งดุกดุกดุกผ่านกำแพงเข้าไปมีกระจกโผล่มา นี่จริงคิดว่าฉันโกหกอีกเนี่ย ทั้งที่ฉันเองไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันนี่เลยด้วยซ้ำ
แกนกลาง จะไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยเวทที่มีความเกี่ยวข้องกับธาตุทั้งสี่
คือที่นายสนใจเรื่องแกนกลางนายไม่ได้สนใจคนที่จะทำร้าย แกนกลางเลยเหรอ ฉันว่านายมันบ้าไปแล้วอะ
เพราะแกนกลางมันซ่อมตัวเองได้
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
จะรู้ไหมล่ะ ฉันจะรู้ไหม
แล้วกำแพงด้านไหนล่ะที่นายบอกมันวิ่งไป
เอาแล้วไง <laughs> เอาวะขอให้ดวงวันนี้กูถูกด้วยเถิด ซ้าย
อ้าวแล้วไหนบอกว่าไม่เห็นวันวิ่งไปทางไหนล่ะ
ไปดูสิ
ก็บอกอยู่ว่ามันวิ่งไปไม่งั้นฉันจะเห็นมันมีกระจกหรอ
เมื่อกี้นายบอกว่านายไม่เห็นว่ามันวิ่งไปทางไหน ซึ่งมันขัดกับตอนแรกที่นายบอกว่า
ฉันว่าพวกนายสองคนไปดีพอกันหน่อยไปฉันคุยกับเจ้านี่บอกว่าเห็นมันวิ่งไป
นายเห็นมันวิ่งไป
หูเพี้ยนเหรอเรื่องท่านหญิงเป็นไง
ไม่เจอ
บ้าเอ้ย
ไม่ปกติ อีเวนต์นั่นก็ไม่ปกติ
เพี้ยน
ถ้าเกิดว่าแกนกลางถูกไล่เวทใส่จริงอย่างน้อยมันจะต้องเกิดการสั่นสะเทือนซึ่งถ้ามันไม่เกิดแปลว่ามันไม่น่าจะมีปัญหา
แล้วเวทที่เจ้านั่นไล่ใส่เป็นเวทที่ ไม่ทำปฏิกิริยากับแกนกลางสินะ
จะลงไปชั้นสามไหมล่ะ
ได้
นี่ นี่แหละสิ่งที่กูอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวถ้ามึงกระซิบอะ หมายความว่าอะไรลงไปชั้น3
อะไร
จะเป็นอะไรไหมถ้าฉันลงไปด้วย
ไม่ต้องยุ่ง
เรื่องยุ่งอะไรอะ นี่ฉันก็ปีเดียวกับนายนะไม่คิดที่จะบอกอะไรหน่อยเหรอทั้งที่มันเรื่องอันตรายขนาดนี้
ฉันไม่สนกับนักเรียนแลกเปลี่ยนหรอกนะ
ไม่ได้คุยกับนาย น่าจืด ฉันคุยกับคนของนาย ซึ่งว่านายนี้มีสิทธิ์มีเสียงเยอะนะ
เขาไม่ใช่คนของฉัน เขาคือเพื่อนฉัน
รู้สึกว่าคนที่ชื่อองเดรลอสคนนั้นน่าจะทำตามคำสั่งหัวหน้าได้ดีกว่านายด้วยซ้ำ และน้ำยา
ใช้คำว่าหัวหน้าฉันเป็นลูกน้องเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉันบอกไม่ได้คุยกับนาย
และการที่นายตัดสินใจเอาเองนี่นายดูไร้ประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วล่ะ การตีความจากคนอื่นนายนี่มันแย่จริงๆเลย ดูคนจากภายนอกเนี่ย
ตามมานะ อยากจะเสวนา เมื่อนายปี7ใช่ไหม
ใช่
ข้างๆนายนั่นเพื่อนนายใช่ปะ
ถูก
แจ้งเกิดช้าไปปะ
อืม สมองกลับหรือไง
เออดูเหมือนแจ้งเกิดช้าไปนะไอ้เหี้ย
ไปแจสเปอร์
เราตามหารหัสยังไง ในเมื่อพวกแม่งก็เม็ดไม่ยอมบอก โอ้โหไอ้เหี้ยกูถามจริง มึงท
แจสเปอร์นายดูฝั่งซ้าย ฉันดูฝั่งขวา
ำไหมให้ใครเล่นเนี่ย มียาฟองอากาศไหม วิโอ้โหกูมีในงานพอดีเลย
นั่นมันใครนะลงมาได้ไง
ตามลงมามั้ง
อืม
มีอะไรหรือเปล่าคุณแจสเปอร์
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
เห็นคุณเบนชั่นหนึ่งผม
เหมือนนายงั้นเหรอ
อือฮึ
ที่แห่งนี้มีแค่ฉันที่เป็น นายเป็นใครถึงจะบอกว่าเหมือนฉัน
ไม่ถึงอะไร โอ้โห
พูดมาสิ
แหม กี่โมงนะ <coughs> 10 โมง
อืม
ชั้นใต้ดินพระอาทิตย์ส่องมาไม่ถึงอย่างนั้นเหรอ
ไม่เกี่ยวกับพระอาทิตย์ ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้น
แล้ว
เพราะฉันแข็งแกร่ง โดยคุณวารัสสอนมา
<laughs> ได้พูดว่าอะไรนะ
ทำไมล่ะ แล้วนายทำได้ เหมือนฉันหรือ เปล่า
เฮ้ย นี่ ถ้าแกบอกว่าคนที่ชื่อว่าคุณวราสอนมาใช่ไหม
หืม อืม
ฉันไม่อยากทำให้นายหายไปเลยอ่ะ เอาเป็นว่า คิดให้ดีนะก่อนที่จะทำอะไร ฉันเตือนนะ เอางี้ แปลกใจไหมว่าทำไมฉันถึงไม่ตกใจในสิ่งที่นายเป็น
อืม
คุณแจสเปอร์ไม่สิ
ฉันต้องตกใจด้วยงั้นเหรอ
คุณแวมไพร์
เพราะว่าเดี๋ยวนายก็จะไม่ได้ออกจากตรงนี้อยู่แล้ว
เขาไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ก็แค่นอนที่นี่ก็ได้
<laughs> นายจะอยู่ที่นี่กับพวกบล็อกการ์ดมากมายงั้นเหรอ
ความกลัวของฉันน่ะเหรอ
เชื่อ
ไม่คิดว่าฉันกลัวอะไรอ่ะ
โอ้ ไม่รู้สิ
รู้ไหมว่าฉันกลัวอะไร
แต่ขึ้นชื่อว่าความกลัวนายก็ต้องมี เพราะทุกคนมีความกลัวของตัวเอง
ฉันกลัวแม่ไม่รักอ่ะ
อืมงั้นนายน่าจะเห็นแม่นายเดินมาบอกเลิกนายแล้วกัน
คืออะไร แม่นายเดี๋ยวเราบอกเลิกนาย ไปดูหน้ามีบล็อกการ์ดอ่ะถ้ากูใช้คาถาดีคุณรักได้
ฉันจะตามหาศาสตราจารย์ต่อ ถ้ามีเวลาว่างมากก็หุบปากแล้วตามหาซะ
ครับครับครับพอหนุ่มแบมพลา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  มึงแอคนักแน่ไอ้สัตว์มึงแอคนักแน่มึงแอคนักแน่ กูจัดเปอร์ มันใช้พลังได้เหรอแล้วมันกูใช้ไม่ได้อ่ะ เออกูไม่เข้าใจ กูใช้ได้ไหมถ้าอย่างนั้นน่ะ มันบอกได้รับการสอนมาจากวาลาส ต้องฝึกไหมหรือว่าอะไรไม่รู้อ่ะเขาใช้ได้เพราะพ่อฝึกให้หนักเอ้าเหรอ โดนใบนะเรายังไม่ได้รับการสอนเลยสอนอะไรสอนคุมพลังเหรอหรืออะไร มันมีเหรอสอนคุมพลังอ่ะ มันมีแต่การที่แบบว่าสอนให้เราแบบว่าควบคุมตัวเองเพื่อไม่ให้รู้สึกกระหาย แล้วเราล่ะเราทำได้ไหมอันนี้คือคำถาม มันจะมีได้ไงล่ะ พวกมึงคิดเหมือนกูใช่ไหมล่ะ ขอเวลาทำใจก่อน กูขอเวลาทำใจก่อนกูขอก่อน กูขอก่อนอยู่เขาไปไหมขอทำใจแป๊บ มีหรือเปล่า
ฉันวิ่งตามหานายไปทั่วเลย
ก็แค่หาข้อมูลแถวนี้อาจจะไม่เจอหรอ หรือ
นั่นเหรอ
หรือว่ากลิ่นของฉันมันน่าจะ อ๋อไม่สิโทษทีเนี่ย หาได้ดูแถวนี้เรื่อยเปื่อยมันมีอะไรหรือเปล่า
อืม พอดีได้ยินเสียงของบล็อกการ์ดตัวหนึ่ง ซึ่งฉันไม่ได้กลัวงู
ไม่มีอะไร เนี่ยถามดูเฉยๆ เห็นแกแบบว่ากระโดดโยกแยกโยกแยกไปมา ต้นตระกูลเป็นจิงโจ้เหรอ ร้อนปะเนี่ยมีควันรอบตัวเลยฮะ ป่วยเปล่า น่าสงสารจริงๆแจ้งเกิดกับแจ้งช้า <laughs>
งั้นเหรองั้นเหรอ
แล้วเมื่อกี้บอกได้ยินเสียงอะไรนะ
ได้ยินเสียงงู
งู
จากข้างล่างนี้
ข้างล่างชั้นสองนะ
ชั้นนี้แหละ ชั้นสาม
จะไปรู้ไหมล่ะ
เพราะฉันไม่ได้กลัวงู แล้วชาเวียก็ไม่ใช่ ก็เหลือแค่นาย ที่อยู่ตรงนี้
อาจจะเป็นความกลัวจากพวกสัตว์อื่นๆก็ได้แถวนี้น่าจะมีหนูแหละหนูจะกลัวงูไงมันวัฏจักรของสัตว์ไงไม่รู้อ่ะ
งั้นเหรอ
หนูกลัวงูจริงไหม
ไม่รู้สิฉันก็ไม่เคยเป็นหนูหรือนายเคย
แต่เคยเห็นไงว่างูกินหนู
งั้นเหรอ อ๋อ
เดือดแม่เสียง
น่าจะมีหนูอยู่แถวนี้สักตัวหนึ่ง <laughs> น่าจะตัวเบ้อเร่อเลยล่ะ
เหรอ ไม่มีอะไรแล้วขอตัวนะ
ขอให้เอ้าแปลว่านายยอมรับแล้วสินะว่า นายกลัวงู
ฉันกลัวแม่ไม่รักอ่ะ
นั่นสินั่นสิทุกคนก็น่าจะกลัวแบบนั้น
กูเดินไปตบดีมั้งเนี่ยกูหมั่นไส้วะ กูบอกให้นะในพื้นที่แบบเนี้ยคนที่เล่นเป็น
งั้นก็
Obscurial อ่ะน่ากลัวกว่าไอ้แพนไอ้แวมไพร์เหี้ยนี่บอกให้
ขอให้โชคดีแล้วกันนะ
ครับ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 คุณจัสเปอร์ เฮ้ยกูมีเรียน ไอ้เหี้ย
อยู่นิ่งทำไมล่ะ
จัสเปอร์ จัสเปอร์
ทำไม
อยู่นิ่ง
จัสเปอร์มานี่กลับได้แล้ว
จัสเปอร์
ได้
จัสเปอร์ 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 เอาฉันกลับด้วยจัสเปอร์ฉันขอโทษ
ไปข้างหน้า
แจนแจน
ไอ้เจ้าหมอนั่นร้องไห้แล้วนะ
ร้องทำไม
แจ นขอกลับด้วย งูไม่กลัวกลัวกลับไม่ได้แจน อาจจะกลับไปด้วยเถอะ
อ้อนวอนฉันสิ
11:18
อ้อนวอนฉันสิ
ขอร้อง พาฉันกลับไป ฉันอยากกลับไปอ่านหนังสือในห้องสมุด
เป็นอะไร
เอาไงนะทาเวีย
ฉันไม่สามารถที่จะละทิ้งหน้าที่ตรงนั้นได้ พาฉันออกไปจากตรงนี้ที ขอร้องละ
อ๋อจริงด้วยสิการที่จะออกไปฉันต้อง กลับร่างเดิมก่อนสินะ
พาฉันออกไป นายชื่อเลยนะทาเวียใช่ไหม พาฉันออกไป ฉันไม่สามารถขาดสิ่งนี้ได้ เพราะถ้าขาดมันเอาฉันตายแน่ พาฉันออกไป
Operation
โอ้โห เลวระยำสิ้นดี แจนเปอร์ พาฉันออกไป ขอร้อง
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปรอนายที่ตรงทางออก ที่เป็นกุญแจ หาฉันให้เจอ
ได้โอเค
Operation
เช็ดแม่ ต้องเร่งเวลาแล้ว ได้ที่เถิดกูขอร้อง <laughs> ลาบิดัส เสียงทางขวา โอ้ยอย่างไกล
เร็วกว่านี้ได้หรือเปล่าเด็กจากอีเวอร์มอนี่
<coughs> ลงไป
เร็ว
เร็วๆหน่อยพวกฉันรออยู่
เร็วกว่านี้
รีบอยู่
แล้วนะอาจจะมีงูไล่ตูดนายมา
ไอ้แก่ ไอ้สัตว์ ถ้าไอ้เซดดิกมันไม่ประกาศนะมึงโดนกูยาวๆแน่กูบอกให้เฮียแต่คาร์ดนี้กูขาดไม่ได้ไงเดี๋ยวเซดดิกมันเอากูตาย
อืม
เฮ้ยเหมือนเห็นแล้วป่ะเมื่อกี้ตรงนู้นไง มาแล้ว
ขนมจากโลกโนมานิก็อร่อยดีเหมือนกันนะ
เอ้า
อะไร
ส่งสัญญาณให้รู้ไง
แล้วมีโพเทโก้ทันนี้ก็
โปเทโก้ก็กันไม่ได้
ไม่ได้โดนสักหน่อย เอาเร็ว ถ้าอยากจะกราบต้องทำยังไงนะจัสเปอร์นายบอกสิเมื่อกี้ไอเด็กนี่มันปากดีกับเราค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย
เมื่อ ใช่สินะ เมื่อกี้นาย ปากเก่งชะมัด
ไม่ถึงอะไรอ่ะ
ไหนนายลองขอขมาเพื่อนฉันหน่อยสิ
จะบอกนะว่า อ๋อ รู้แล้ว อะไรนะ
ไม่เสียเวลาแล้วฉันออกไปก่อนดีกว่า น่าปวดหัว
เอาเร็ว ขอขมาเพื่อนฉันเร็วๆ
เอามาเพื่อนใครอ่ะไอ้เจ้านั่นน่ะเหรอเอามานี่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 มามานี่มานี่มานี่เดี๋ยวฉัน
ถูก
อ๋อจะขอขมาไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันยืนรอตรงนี้แล้วกัน
จะขอเขามา ไอ้นายเฮียนี่มึงได้ทีมเงาใหญ่ไรสัตว์ฮะ ขอโทษครับ ที่ผมปากกล้าขาแข็งไปว่าคุณแจสเปอร์ ขอโทษ
ก้มต่ำกว่านี้สิ
เขาว่าอย่างนี้แหละคุณ
ผมขอโทษครับ เดี๋ยวมันจะไปทำอีกแล้วครับคุณแจสเปอร์
อืม แม่
ผมขอโทษครับแจสเปอร์
พูดให้มันดังๆชัดๆหน่อยสิ
ดังกว่านี้อีกสิ
ผมขอโทษครับแจสเปอร์
ดังขึ้นอีก
พูดด้วยน้ำเสียงที่มันดูดีกว่านี้หน่อยสิ
ผมขอโทษนะครับคุณแจสเปอร์
ดังขึ้นอีก
ผมขอโทษนะครับแจสเปอร์
เอาไงดีล่ะทาเวียเขาขอโทษขนาดนี้แล้ว
โอเคยืนขึ้นสิยืนขึ้น
ยืนขึ้นได้
มัดหมอนี่ไว้สัก10 นาทีมะหมั่นไส้
ใช่ไหมมัดไปอย่างนี้แหละ
รีบพาไปเดี๋ยวนี้ยอมทำทุกอย่างตามที่แกต้องการแล้วนี่ไง
กำลังหันสิ
พูดเพราะๆสิ
สัมผัสไปที่กุญแจนำทางแล้วพูดว่ากระแสเวลาจงหวนคืน
กระแสเวลาจนหวนคืน โง่ <laughs> เฮ้ย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกดีนะไอสัตว์มีอยู่หนึ่งขวด ไม่ได้แดกกูหรอก วิลึกจริง เฮียลึกมาก โอ้พวกมึงก็เกินไปเกินคนว่ะ เมื่อกี้เขาประกาศบอกว่าให้เราไปพบกับเขาที่ไหนนะ ห้องเรียนใช่ไหม จำทางออกได้ปะ จำได้แต่ว่ามันอยู่แถว2อะแถว3เชี่ยมันเยอะสัตว์อะ แต่ว่าน่าจะไม่ได้เข้าไปแล้วแหละ ไม่มีเหตุผลอะไรต้องเข้าไปจนกว่าพวกมันจะหาทางเจอ เหนื่อยไหวเล่นอยู่ข้างในอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูลืม เพเลเนล เฟรมเมลผู้ที่สร้างน้ำพุแห่งความเยาว์วัย และถ้าเขาไม่มีรายชื่อในช่วงยุคในปัจจุบัน และน้ำพุแห่งความเยาว์วัยจะหายไปปะ อุ้ย เหี้ย โอ้ โอ้เหี้ยแล้วทำไงอะ